บ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมฟิลลี่สโนเวอร์นะฮะกับเกม Call of Duty เป็นเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาดูกับตู้ Legend ตู้ใหม่เลยนะครับ นี่ Dual Demise เดี๋ยวผมจะซื้อแบบธรรมดานะครับ ไม่รู้ว่า CP ที่เติมมาวันนี้จะพอหรือเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันพร้อมกันเลยนะครับ ผมต้องการแค่ตัวละครนะฮะ นี่ตัวที่ผมอยากได้ แซบหลายแซบหลายเพื่อนๆ โอ้ยงามแท้ๆ ใจรีรออยู่ไรเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ผมจะข้ามแอนิเมชันนะครับ ผมต้องการแค่ตัวละครแค่หนึ่งตัวตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะฮะ ไม่ได้ fix ว่าจะเอาสองตัวเพราะผมงบไม่พอเด้อ roll แรกครับ รถถัง เอ้ย เกือบนะเพื่อนๆ ผมเกือบซื้อตัวเฮลิคอปเตอร์ oh my god ไปต่อกันนะฮะแมงมุมนะครับ ไม่เอาไม่เอา เราจะเอาแค่ตัวเดียวนะครับ backpack เด้อ โอ้ยผมเริ่มใจหวั่นแล้วว่ะเพื่อนๆมันไม่ออกให้ผมเลยอะ ท่าเต้นนะครับ ออกเด้อออกเด้อออกเด้อเพื่อนๆต้องออกแล้วแหละ โอ้ อีกแล้วมันซ้ำเหรอวะมันไม่ซ้ำใช่ไหม โอ้โหเพื่อนเหมากระดานปะวะ เพื่อนจ๋าเหมากระดานไม่อร่อยนะเหมากระดาน อ้าว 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 เอ้ยเอ้ยซื้อเอ้ยซื้อตัว เรียบร้อย ซื้อสองตัวไปเลยครับทุกคน พอแค่นี้เราจบคลิปกันแค่นี้นะครับ เหลือ CP 9,400 นะครับ เดี๋ยวผม วันนี้ผมเสียไปแค่นี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเพื่อนๆ เรามี CP เหลืออยู่ตั้ง 9,700 จัดซะหน่อย ไปแล้วครับ โลแรก 990 ผมคาดหวังว่ามันจะไม่ออกนะ หมายถึงว่าไม่ออกการันตีนะครับเพื่อนๆ ผมคาดหวังให้มันออกเร็วกว่าการันตี ไม่ออกจริงๆ โอ้โหเพื่อน เรียบร้อยตอนนี้นะคะ XPR 50 ลายโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับเพื่อนๆ